เบิ่งแหน่กล้าข้าวเจ้าหอมอรวีข้าวเจ้าต้นเตี้ยเพิ่นว่าเพิ่นยืดหนีน้ำได้นี่ค่ะ กล้าอายุหนึ่งเดือน สูงว่าแม่นสิเพียงแอวแล้ว บื้อ ขวานขวานเบิ่งแหน่สงสัยจะได้ตัดใบออกหลายเติบนะจ๊ะ
แม่ตุ๊กชาวนาฝึกหัดสวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เป็นวันที่ เราได้ทำการปักดำนะคะ เสร็จนะคะ วันนี้ นะคะ ก็เราเริ่มปักดำวันที่ เก้า มิถุนายนนะคะ อีกหนึ่งสัปดาห์ก็ครบหนึ่งเดือนพอดีนะคะ นี่ค่ะ ข้าว เจ้าหอม เนี่ยนะคะ ข้าวเจ้าหอมอรวีนะคะ เป็นข้าวเจ้าสายพันธุ์ใหม่นะคะปีนี้ตุ๊กก็เอามาลงแปลงนี้นะคะ ทั้งหมดประมาณสี่ไร่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าหลังจากปักดำผ่านไปนะคะ สามสัปดาห์ การเจริญเติบโตเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตามไปดูจากปักดำประมาณสามสัปดาห์นะคะ
ได้หลัง
ดูการแตกกอของเขานะคะ ก็ถือว่าตั้งตัวได้ไวนะคะ อ่ามีข้าวปนมาหนึ่งกอ นี่นะคะ เดี๋ยวถอนออกเอาตัวใหม่มาใส่ อันนี้น่าจะเป็นมะลิดำหนองคายนะคะ อันนี้ไม่ได้ทำแปลงเมล็ดพันธุ์นะคะ ตรงนี้จะเป็นข้าวไว้สำหรับกินนะคะ ก็เลยไม่ค่อยซีเรียสเรื่องข้าวปนเท่าไหร่ แต่ถ้าเห็นก็จะพยายามถอนออกนะคะ เดี๋ยวเรามีกล้ามาอยู่นะคะ เนี่ย เดี๋ยวเอามาซ่อมแทนนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะการแตกกอของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ อายุสามสัปดาห์ค่ะ ก็ถือว่า เป็นข้าวที่พอปักดำแล้ว ตั้งตัวแล้วก็ติดได้เร็วมากนะคะ จะสังเกตว่ามันจะมีร่องรอยของ หนอนนะคะ ก็จะมีบางจุดที่เป็นบางโซนที่หนอนกินใบเหี้ยนหมดเลยนะคะ มีหนอนมาลงนะคะ ก็คือลงปกติละค่ะ ลง ที่แปลงตะกร้าก็ลงนะคะ เนี่ยค่ะ การแตกกอของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นานาแปลงนี้นะคะ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้นปุ๋ยคอกหรืออะไรทั้งนั้นนะคะ ก็แค่ คือเรามาไถกลบ หญ้าเขานกนะคะ มาไถลงก่อนรอบแรก พอไถลงเสร็จพอจะดำเราก็มาปั่นนะคะ เห็นผีเสื้อไหมคะ เนี่ยเดี๋ยวจะมาไขแล้วก็จะมีหนอน นะคะ แล้วก็มาปั่น ปั่นหญ้าเขานกลงอีกรอบนึง แล้วก็ทำการปักดำเลยนะคะ ส่วนน้ำก็ จะคุมน้ำไม่ได้นะคะ อาศัยฟ้าฝนอย่างเดียวนะคะ แล้วก็เพื่อนบ้านสูบมาใส่บ้างนะคะ น้ำก็จะไม่แห้งไปกว่านี้นะคะ จะตั้งแต่ที่ปักดำมาปีนี้น้ำจะอยู่ประมาณนี้ตลอดนะคะ ก็ ทำให้มันมันท่วมข้าวนะเนาะ มันน้ำมันสูงข้าวมันก็จะแตกกอไม่ดีแล้วเราก็พร่องน้ำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ได้แบบไหนเอาแบบนั้นตามธรรมชาตินะคะ ตุ๊กคิดว่าที่แรกคิดว่าฝนจะทิ้งช่วงและแห้งกว่านี้ลงสักหน่อยจะเอาขี้ไก่นะคะ มาลงแต่พอดี มันมันน้ำด้านหน้านี่ก็คือ ไหลพาดคันแทนาเลยนะคะ คันนา น้ำแปลงด้านหน้าจะสูงกว่าแปลงนี้นะคะ แปลงนี้น้ำยังไม่สูงเท่าด้านหน้านะคะ ด้านหน้ามันจะต่ำกว่า นะคะ ก็อันนี้จะเป็นการแตกกอของเขานะคะ นี่นะคะ พามาดู สามสัปดาห์นะคะ หลังจากปักดำ การแตกกอก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ปูก็มีปูมากัดบ้างนะคะ ตามข้างคันนานี้ปูลงเยอะเลยค่ะ ปูมากัดข้าวเรานะคะ ก็ถือว่า ถือว่าแตกกอดีนะคะ เดี๋ยวเราต้องรอดูรวงเขาอีกทีหนึ่งนะคะ ว่ามันจะตอบสนองต่อสภาพพื้นนาที่ทำเหมือนทำเหมือนคนขี้เกียจอะเนาะ คือปุ๋ยอะไรก็ไม่ได้เตรียมใส่เราแค่ปั่น ปั่นไถกลบฟางค่ะ อันดับแรกเราจะไถกลบฟางก่อน อ่าพอเกี่ยวข้าวเสร็จเราก็จะมาไถกลบฟาง จริงๆมันต้องเอารถมาย่ำฟางลง แต่พอดี พอดีบอกรถแล้วมันต้องต่อคิวนะคะ ก็เลยมาตอนที่น้ำแห้งก็เลยให้เขาไถกลบเอานะคะ พอหลังจากนั้น พอถึงฤดูที่ต้องปักดำแล้วก็ยังไม่ได้เตรียมแปลงนาน้ำมาก่อนนะคะ น้ำฝนมาก่อน น้ำเพื่อนบ้านสูบมาใส่ก่อน เราก็เลยต้อง อ่าไถกลบหญ้าข้าวนกอีกรอบนึง จากนั้นประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่เราจะปักดำแล้วก็มาทำการ ปั่นนะคะ โรตารี่รถไถใหญ่ปั่นลงนะคะ ปั่นหญ้าข้าวนกลงอีกรอบนึง แต่ก็ไม่หมดนะคะ เราต้องเก็บออกด้วย นี่เห็นไหมคะ นี่มันขึ้นมาใหม่ อ่า จากปีสองพันห้าร้อย ห้า หกสิบห้านะคะ ที่เราทำคือตอนนั้นเราไถปั่นแล้วมันจะดีดขึ้นเยอะกว่าปีนี้นะคะ แต่ปีนี้ก็ดีดขึ้นไม่มาก เพราะว่าเราปั่นทันนะคะ แล้วก็ไถไถกลบบนก่อน พอตัวที่มันดีดขึ้นเราก็ไถปั่นมันลงอีกรอบนึง พอตัวไหนที่ดีดขึ้นหลังจากที่เรา กำลังทำการปักดำไปเราก็เก็บออกหรือไม่ก็ยัดลงตมนะคะ ให้เขาเป็นปุ๋ย นี่นะคะ ก็จะเอาพามาดูใกล้ๆ นี่นะคะ ลักษณะการแตกกอของเขาก็จะเป็น ไม่แบะออกข้างนะคะ เขาจะแตกกอเป็นระเบียบ ตัวนั้นจะเป็นเวสสันตระนะคะ ที่ปนมาอันนี้จะเป็นอรวี อันนี้มันเป็นข้าวกินนะคะ ข้าวที่เป็นทำแปลงเมล็ดพันธุ์ของตุ๊กจะทำอีกแปลงหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ที่นี่ เดี๋ยวพอตอนที่ทำ แปลงเมล็ดพันธุ์ เดี๋ยวตุ๊กจะลงคลิปวิดีโอให้ดูอีกทีนะคะว่า กระบวนการทำของตุ๊กมียังไงบ้างนะคะสำหรับขั้นตอนกระบวนการปักดำนะคะ ส่วนการ หว่านกล้าก็ได้ลงให้ดูไปแล้วนะคะ อันนี้พามาดู กล้าข้าวที่อายุสามสัปดาห์นะคะ นี่ก็จะมีรอยแมลงกัดกินนะคะ เนี่ยค่ะ หนอนนะคะหนอนนี่ค่ะ
ที่ข้าวใบแหว่งๆไม่ใช่เลยนะคะหนอน เพราะผีเสื้อมาเยอะมากเลยนะคะ
แล้วก็จะมีหนอน นะคะ นี่ค่ะ ก็คือแปลงนาเป็นข้าวกินนะคะ ข้าวกินปีนี้สำหรับใครที่อยากชิมนะคะ ข้าวเจ้าหอมอรวีข้าวสายพันธุ์ใหม่นี้นะคะ ก็สามารถสั่งจองหรือผูกปิ่นโตกันไว้ได้นะคะ เดี๋ยวรอดูผลผลิตว่าหลังจากที่ เก็บเกี่ยวแล้วเราสามารถแบ่งขายแบ่งจำหน่ายให้เพื่อนๆได้ มากน้อยเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าใครสนใจจริงๆจะจองไว้ก่อนล่วงหน้าก็ได้นะคะ จะได้รู้ว่าจะต้องได้ เตรียมแบ่งไว้เยอะน้อยแค่ไหนนะคะ อันนี้จะเป็น นาข้าวอายุสามสัปดาห์นะคะ แต่ถ้าถ้าเลยนั้นลงไปนะคะ มันก็จะอายุลดหลั่นกันลงไปนะคะ เพราะว่าเพิ่งปักดำเสร็จวันนี้ ก็แรงงานทำกันสองคนกับคุณแม่นะคะ นี่คุณแม่กำลังซ่อมข้าว ตรงที่นกนะคะ นกมาตี ตีเล่นแล้วก็ทำให้กล้าเราตายนะคะ แล้วก็มาซ่อมเอาทีหลังนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น ข้าวอายุสามสัปดาห์แค่แค่ประมาณโซนนี้นะคะ เพราะว่าเราทำกันสองคนเราก็จะปักดำได้วันหนึ่งไม่เยอะนะคะ วันละ เจ็ดสิบมัดกล้านะคะ ทำแบบไม่รีบมากนะคะเจ็ดสิบมัดกล้าต่อวันนะคะ ก็คือสมมุติว่าวันนี้ถอนกล้าเจ็ดสิบมัด วันพรุ่งนี้มาปักดำเจ็ดสิบมัด วันต่อมาก็มาถอนกล้า วันต่อมาก็มาปักดำนะคะ นี่ค่ะ ก็พามาดูนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามเลยทีเดียว เดี๋ยวเรารอดูตอนเป็นรวง แต่ก็แอบลุ้นอยู่ว่าถ้า ถ้าน้ำฝนทิ้งช่วงและน้ำแห้งลงกว่านี้ ตุ๊กก็จะจะเอาขี้ไก่อัดเม็ดมาลงอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวดูก่อน ดูฟ้าฝนก่อน แต่ถ้าน้ำมันไม่ลดไปกว่านี้ก็คือแค่นี้ค่ะ ใส่แค่นี้ เพราะว่าถ้าจะเอาจุลินทรีย์มาก็จะต้องพ่นทางใบเอาค่ะ ถ้าเทลงในนาเลยมันก็จะไหลออกไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าน้ำมันไหลข้ามคันนากันอยู่นะคะ ตอนนี้ นะคะ อันนี้จะเป็นนาโพนหัวหนองนะคะ ส่วนนา นาขี้เอียดนะคะ นาที่บ้านไร่รู้คุณตัวนั้นจะตุ๊กจะทำเป็นนาหวาน นาหวานนาโยนบางแปลงเพิ่งทดลองโยนปีนี้ปีแรกนะคะ แล้วก็จะเป็นแปลงเมล็ดพันธุ์นะคะ ซึ่งแปลงเมล็ดพันธุ์เรายังไม่ได้ทำการปักดำนะคะ เราทำตัวนี้เสร็จก่อน แล้วเราถึงจะไปทำการปักดำแปลงเมล็ดพันธุ์อีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะค่ะสำหรับสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กับภาพ นาดำนะคะ ภาพการปักดำนะคะ อายุสาม สามสัปดาห์ ฝั่งนู้นไม่ใช่แล้วนะคะ สามสัปดาห์นี้จะเป็นข้าวฝั่งนี้นะคะ ก็งามพอๆกันนะคะ ก็แม่ตุ๊กชาวนาฝึกหัดขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ